จู่ๆวันหนึ่งนะครับเก๋น้อยก็เข้ามาพร้อมอาการชักนะครับแล้วก็ชักอยู่ที่ประมาณ 20 วินาทีนะครับแล้วอาการก็หายไปพอเช้ามานะครับพ่อก็โทรไปหาหมอนะครับแล้วก็ปรึกษาว่าเป็นอะไรหมอก็บอกว่าให้ถ่ายคลิปมานะครับแล้วก็ยังไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าถ้าเป็นที่นางเครียดอะนางอาจจะแย่ลงนะครับและแล้วอีกประมาณ 3 วันนางก็ช็อกอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยได้คลิปนี้มา
น้อย
เก๋น้อย
น้อย
เก๋น้อย
น้อยค่ะ น้อย
ลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นลูก
น้อย
เก๋น้อยไม่เป็นไรนะ
น้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ลูกแม่ลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
โอเคดีละดีละ โอเค ดีละ
ที่จะเป็น
คุณหมอดูแล้วนะครับก็บอกว่านางอาจจะตกใจอะไรก็ได้แล้วก็อาจจะเครียดแล้วก็ห้องน้ำไม่สะอาดนะครับแล้วก็ที่กินข้าวที่กินน้ำอาจจะไม่สะอาดแล้วทำให้นางเครียดสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นที่ไรในหูนะครับซึ่งคุณหมอก็ให้ล้างหูแล้วก็ให้นางกินวิตามินแล้วก็พยายามป้อนข้าวป้อนน้ำให้ตรงเวลานะครับช่วงนี้ต้องซื้อเปียกซื้อวิตามินแล้วก็ ทำทุกอย่างแล้วก็ต้องคอยดูแลนางแทบจะเรียกได้ว่าได้24 ชั่วโมงเลยนะครับ ในช่วงที่เราดูแลเราก็ให้กินอาหารเปียกนะครับผสมกับพวกวิตามินแล้วก็เกลือแร่ทุกอย่างเท่าที่เรามีนะครับแล้วก็ดูแลไปแบบนี้นะครับประมาณ 3-4 วันนะครับอาการชักของนางก็ไม่มีเลยนะครับแล้วก็เริ่มร่าเริงขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีหวาดกลัวเหมือนโดนผีหลอกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้อาการนางดีแล้วนะครับก็จะพาไปตรวจร่างกายแบบละเอียดที่คลินิกอีกทีหนึ่งนะครับคือช่วงที่ผ่านมานะครับทางผมอาจจะละเลยการดูแลนางไปแต่หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะดูแลนางให้ดีขึ้นนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ดูกันจนจบแล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ให้พ่อแม่บ้านอื่นได้ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับขอบคุณครับ